สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้ วันที่ 23 พฤศจิกายน 2561 เวลาขณะนี้ 15:00 นะ โดยประมาณที่ถนนสุริยประดิษฐ์ ปากซอยชุมชนละม้ายอุทิศ ฝนยังตกหนักมาก ขอบคุณผู้กำกับการตำรวจภูธรอำเภอเมืองนราธิวาสที่ได้ตั้งแผงเหล็กกั้น เพื่อป้องกันความเร็วจากรถ ทำให้น้ำกระชากเข้าไปในบ้านเรือนชาวชุมชน แต่โชคดีกว่าปีที่ผ่านมา เพราะการระบายน้ำจะดีขึ้น เนื่องจากการลอกขุดท่อหรืออื่นใดยังไม่ทราบ แต่เป็นผลดีกับชาวชุมชนที่น้ำไม่ขังนาน แต่ความเสียหายก็ยังมีอยู่ ความพร้อมป้องกันของชาวชุมชนละม้าย ถือว่าค่อนข้างดี ด้วยประสบการณ์ที่มีน้ำท่วมทุกปี ระดับความสูงของน้ำประมาณ 40 เซนติเมตร ปากซอยละม้าย วันนี้ขอให้ชาวชุมชนจงโชคดีอย่าประมาทให้เตรียมพร้อม ติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่อง
ชุมชนละม้ายอุทิศเมืองรา น้ำฝนหลั่งไหล มรสุมพัดพา ท่วมเข้ามา ช้าๆ แต่แน่นอน หน่วยงานเตือนภัยแจ้งก่อนล่วงหน้า คณะกรรมการก็รีบมาช่วยกัน
รายการนี้มีเพื่อคุณที่นราธิวาส